FOV
มันได้แค่นี้
จริงเหรอโอเค รอกูด้วย
เฮ้ยคน
เจอแล้วเหรอ
คนคน เจอแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เจ็บเจ็บ
กำลังไปกำลังไปอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันโดนไปเดี๋ยวเพื่อนมันแฮกปะวะ
ล่วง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 
โอ้โห มันโดนไปสี่นัดไม่ตายอ่ะลูกซองอ่ะ
เพื่อนเพื่อนมันอยู่ป่ะระวังนะ เข้าเลยอิงเข้าเลย
ไม่รู้
เดี๋ยวเคลียร์ข้างในก่อนเคลียร์ข้างใน
เฮ้ยมันลุกขึ้นมา เพื่อนมันลุกขึ้นมา
ฮะ เฮ้ยมันต่อยกูใหญ่เลยอิง
เออ มันลุกขึ้นมาได้ไงวะ
อิงอิง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โหนัวนัวนัว
โอ้โหโอ้โห FOV เฮ้ยมันลุกขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรแฮกเหรอ
อุ้ย แฮกปะเนี่ย
เออมันลุกขึ้นมารัวๆคืออะไรอ่ะ
แฮกปะเนี่ย
แฮกเหรอ ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เริ่มเจอแฮกแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยมันลุกอีกแล้ว
มันลุกรัวๆคืออะไรอ่ะ
แฮกแฮก
เดี๋ยวมันทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอหรือมันมีอะไร
ความสามารถพิเศษหรือเปล่าความสามารถพิเศษ
ไม่มีไม่มี
ง้อ เฮ้ย ถือแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยถือเป็น double cannon ของ Wing Zero เลย
เอ้ยเป็นไงเรา
มันถือเป็นกันดั้มวิงเลยเมื่อกี้เอาปืนประกบกันอะ
กูขาดแค่ปีกแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วปีกแม่งไม่สวยเลยสัตว์ต้องปีกของจีนสวยสวย
First party ดีสุด เฮ้ย
ใครอะจัดการมันซะ
แกคู่เหรอ
ฉันไม่ชอบเลยอะไรแบบนั้นนะ จัดการมันให้ฉัน
มีเสียงป้า
อีป้าน่ะจัดการมันซะแซสซี่เฮ้ยมาเย็ดระวังระวังมาเย็ดร้อง เฮ้ย
มันทุบอีป้าตายแล้ว
โอ้โห ซ้อมอ่ะ ดูซะ ดูไว้
<laughs> โชว์ใหญ่เลยเฮียโชว์ใหญ่เลย
เหี้ย เจ๊คุณต้องใช้ของวะจะได้ไปหากล่องคอนโซลใหม่ ตามมาฉันมีระเบิด เรียบร้อยปักตูดปักตูดหัวย้ำปักตูด
<laughs> ปักตูดไอ้อ้วน
แล้วเดินมาโดนถังอีกระเบิดแบบ double อ้าว
ไหนอะ ไอ้ชาติ
อ้าวมีดีคอยไอ้สัตว์เออ
กูเองเพื่อนกูเอง อันนี้ของจริง ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว แต่ว่าไปไม่ได้ไฟไหม้
เฮียกูใช้ของ ปลอมบอกว่าน่ะ ฉันคิดว่ามันกำลังเก็บบอสเฮ้ยตรงนั้นเปิดแล้วมีแมลงอะไรอ่ะ
แปลกๆนะ
มีเสียงวิ่งปะ ได้ยินปะ ได้ยินปะได้ยินปะ
เฮ้ยมีเสียงนกด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันอยู่ในนี้ไหม
เข้าไม่ได้ว่ะ
อ้อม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 
ดูหลังก่อนเผื่อมีคนมา
เฮ้ยมีอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านู่นอยู่ไกลอยู่ไกล
คนเหรอ
ใช่ใช่ใช่วิ่งอยู่ข้างบน
ต้องย่องไว้เดี๋ยวโดน
มีคนตายวิ่งเลย แถวนี้อยู่แถวนี้ ได้ยินปะ
ได้ยินเสียงมันสู้อยู่
นู่นนู่นข้างบนข้างบน ตาย
สวย อิงหาที่หลบก่อน
มีอยู่ซ้ายข้างบนที่เดิมที่เดิมข้างบน ตาย
เฮ้ย
ชั้นบนชั้นบน
ที่ชุบเลือด
นี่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 ทางเข้า เข้ามาละ มาเด็ก เบนนี่ตรงนี้มีกระสุนพิเศษ
กูตีบอสอยู่ มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย ติดไฟติดไฟ
ได้อยู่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 คนยังไม่มา นี่เอาปืนหัวเลยเหรอ
ปืนกูติดนี่ติดเมลีไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะ มาเด็ก โง่โง่
หัวหลุดหัวหลุด เดี๋ยวกูเก็บกูสแกนก่อนนะ
โอเค มาละ มีปะ
มีตรงนี้ตรงนี้
ใกล้เหรอใกล้เลยเหรอ
เออ
ระวังเบนระวัง
อยู่ข้างหน้ากูเนี่ยในน้ำ นู้นบ้านหลังนู้นบ้านหลังนู้น
โดนปะ
บ้านหลังนู้นบ้านหลังนู้นมี
กูเล็งข้างล่างให้อยู่กูเล็งข้างล่างมึงให้อยู่
เห็นแค่บ้านหลังนู้นนะที่เห็นนะ บ้านหลังนู้นอ่ะ มึงลองสแกนอีกนิดนึงดิ
ยังอยู่ปะ
มีป่ะมีป่ะมันยิงสวนเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
ตรงไหนวะ
บ้านเดิมบ้านหลังนั้นแหละไกล
โดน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  โดนโดนโดน
โดน
เฮ้ยกูโดน
เว
มันตายปะ
ไม่มันน่าจะไปอยู่
ระวังมายิงหัวนะ
ระวังระวังระวัง
แอบก่อนเพื่อนโอ้
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูดาวตรงนี้ดาวข้างใน
ดาวบ้านดอน ที่เดิมที่เดิม
คนเดียวด้วยนะไม่มียาว่ะมียาปะเฮ้ยมีกูมี
โอ้ไปดีกว่า
เออไปดีกว่าอย่ายุ่งกับแม่งเลย
ไปดีกว่าปะไปดีกว่าเอ็นวีเอ็นวี สแกนก่อน
9
กูสแกนนะกูสแกน
กันเลยกันเลยกันเลย
มาอยู่ขวาอยู่ขวามึงอยู่ขวามึงอยู่ขวามึง
ขวากูเหรอ
เออใช่ใช่ไม่ทันหรอกมาไม่ทัน
โอเคออกไอ้เหี้ย
มามันจะถึงแล้วไอ้เหี้ยมันจะถึงแล้วไอ้เหี้ยมันจะถึงแล้วเมื่อกี้กูเห็นชายเสื้อ
ตัวเดียวแม่งดุจังวะไอ้สัตว์
มันสไนมั้ง
ไม่รู้แต่แม่นนะ น่าจะสไนอ่ะ
เออ มาแล้ว
เอาล่ะพวกเราพร้อมแล้ว
ถ้าเรามีดติดลำกล้องมันจะ
ไปซ้ายนะไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ไอ้
<laughs> ไม่ติดลำกล้องเหี้ย
<laughs> ไม่ติดลำคอมึงจะปา แม่นขึ้นเหรอ
มันแม่นอะ
ไปแม่น เว้ย ไอ้สามศพสามศพ
ข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีตัว
ข้างหน้ามียาย
ทำการชาร์จ
ยิงไม่โดน
ตาย
เมื่อกี้ตัวไฟวิ่งไล่มา
โกไรเดอร์เหรอ
โอเค
อืม
ไหนอะ
ปีทัฟเฟอร์ชนเสาไฟฟ้า ระวังนะ
มีอะไรไหม
ไม่รู้
ปิดก่อนปิดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยฟันไม่โดน แย่ละ
ไปเป้าหมายไปเป้าหมาย
มีแตกมีแตก
อะไรนะ
อ๋อ F กด F
เป้าหมายเป้าหมาย
ไม่เข้าใจเลยวะ
เอ้าปีนไงวะ
โอ้สองตัว
กำลังเก็บกำลังเก็บ
โอเค
เก็บแล้วปะ ดู
เสียปืนปะ
อ่า
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ภู
เหนื่อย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 
พักก่อนพักก่อน
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
กดจิ้มยังไงวะอืม
เฮ้ย
มันมีกดค้างค้างพูดผิด
นี่หมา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 
หมา
หนีอ่ะหนี
ออกขวาขวาออกขวาออก
หมาหมา
ยังไม่
ขวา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 
ไอ้เหี้ยใครเหยียบกิ่งไม้ไอ้เหี้ยไปแล้ว
ไอ้เหี้ย <laughs> ไปเลยสัตว์
เหยียบกิ่งไม้
<laughs> ไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนเลยนะ
เหยียบกิ่ง
โอ้แม่งวิ่งหน้าตั้งเลย
ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นเฮ้ย
เฮ้ยหมาไล่ ไอ้เหี้ยวิ่งหน้าตั้งเลยสัส
แย่แล้ว แย่แล้วมีการใช้ปืนมีการใช้ปืน
เสียงปืนเพื่อนเลย <chuckles>
เพื่อนกูวิ่งหน้าตั้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
ออกขวาพวกแม่งเหยียบแก๊กไอ้พวกกูนั่งอยู่สองคนหลังไอ้สัส เนี่ยเคลียร์ซอมบี้
โหซอมบี้เยอะว่ะ
เก็บหลักฐานเก็บหลักฐาน
ได้เลยฮะ
เฮ้ยหมาเห่าหมาเห่า
เฮ้ยตัวนี้
สวย
มาร์ค
ตรงนี้ยังไม่เก็บนะยังปิงอยู่
ระวังระวัง เก็บเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
นี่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 
กินกินมาเปล่ากินม้าเปล่า
ก็
โอ้ คนสุรินทร์ก็กินหมาแล้วมึงกินม้าจะเป็นคนไหนนะ
เลือดรถเลือดรถ
คนอีสานนะ
<chuckles> <coughs>
ก็ทำไมพิษติดนานๆ
คนอีสานกินม้าอีก
กินกิน ไข่มดแดงก็กินกินเฮ้ย ขวา
อืมอะไร
มีเสียงยิงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอแล้วใครยิง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินนะเหมือนจะเหยียบกิ่งไม้เปล่าเฮ้ย
มีคนล่าจระเข้เปล่า
โอ้โห กิ่งไม้มันดังปังปะล่ะ
<chuckles>
เป้าหมาย
ไม่มีไม่มีเสียงกูได้ยิน
เขาเล่นกันแล้วว่ะ
นู่นในนู้นเลยไฟ <chuckles>
เฮ้ยนั่นนั่นข้างบนข้างบน
ไฟ
มีกูบอกแล้วไอ้นี่
มันเห็นเรามันเห็นเรา
ตายเอายัง เฮ้ยมันเล่นเป็นนินจูเลยอะ
ระวังนะอิงระวังนะ
เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่กูเล็งอยู่กูอยู่กูสไนกูสไน กูชาวสไนเปอร์กูชาว
มันปิดทางเข้า
อุ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ
โอ้ ยกูโดนยิงกูโดนยิง
ถอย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 ติด
ถึกจังวะ
กูโดนพิษ
กำแพงติดกำแพงติดกำแพงไว้ติดกำแพงไว้ติดกำแพงไว้ อย่าโลกอย่าโลกติดกำแพงไว้ติดกำแพงไว้ไอ้หนู
มันถึกจังอะ
เออ
ผมกลัวครับแม
ไอตัว่ ไอตัวบนหลังคามันถึกจังวะ
ไอ้โรนินที่มันโดดไปโดดมาบนหลังคาแหละ ถึกชิบหาย
เออ
<chuckles>
กูไม่เห็นมันอ่ะ
ฉีดยากันพิษฉีดยากันพิษ
Shadow Shadow
ใครขึ้นหลังคาวะ
มันมีเสียงวิ่งในบ้านด้วย
บาสมีอยู่หลังบาสมีคนหลังคา
หลังคาไหน
ไม่รู้มันเสียงมันเหยียบ
หลังคาหลังคาเดิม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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
สังกะสีอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวกูอ้อมก็ได้
เฮ้ยมันปาระเบิดมันปาระเบิดปาระเบิด
reload reload reload
เหี้ยเสียงหลังคาเต็มไปหมด
ไปนู่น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  อุ๊ยไอ้เหี้ยระเบิดแม่นซะด้วยไอ้สัตว์ บิ๊กโอ้โฮแม่งเล่นบิ๊กไดนาไมต์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
ระเบิด
มันมีคนอยู่นอกรั้ว
โอ้โหตะไน
โอ้ แรง โอเค
นี่ปืนของฝั่งอเมริกันมันดีแบบนี้แหละ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
โอ้โฮ เหี้ย
ไอ้แรงสูงแม่งใช้ไอ้เหี้ยนี่กันบ่อยมากเลยนะ
คือโดนแล้วมันเจ็บเลยเปล่า
หนืดด้วยเสียเลือดด้วย
มาคุมพื้นที่อ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลังคา
เอาว่า
ตาย
ตาย
เฮ้ยเรียบร้อยว่ะเอาเรื่อง
ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยเฮ้ย
อุ้ยโอ้โหเข้ามุมไม่ได้